รู้ไหมที่พวกเรามีชีวิต เพราะพวกเราสุขภาพดี
ไปด้วยกันไหมครับ
น่าอยู่ เพราะมีคนคอยเอาใจใส่
ใส ๆ ใครก็อยากเล่น
ร่มรื่นสวยงาม เพราะมีคนดูแล รู้สึกดี เพราะมีแต่ความห่วงใย
สงสัยจะหลงแฮะ
และทั้งหมดนี้มันคือความผูกพันที่จะอยู่กับพวกเราตลอดไป เพราะพี่ๆที่ Plus เขารู้ว่าถ้าบ้านอย่างเราสุขภาพดี สุขภาพสังคมดี ปลอดภัย คนที่อยู่ในนี้ก็จะมีแต่ความสุข ไม่ว่าจะเป็นคอนโด บ้านหลังเล็ก หรือว่าบ้านหลังโต ก็ดูแลได้ทุกความหลากหลายที่ Plus Property